ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
อจปบ
พูดอะไรได้บ้าง โอเค เราเริ่มใหม่นะคะ5 4 3 2 action เราจะพูดในสิ่งที่เขาให้เราพูด เราจะไม่ทำผิดกฎของเขาเด็ดขาด เพราะเราแต่งตัวมาเรียบร้อยขนาดนี้ ถ้าเราร้องเพลงได้เหรอคะ
ร้องหลบคีย์ไง
ร้องหลบคีย์ เต้นได้เหรอ ร้องต้องร้องแบบหลบลิขสิทธิ์เหรอ ตายแล้ว ทุกคนอยากฟังเพลงอะไรอ่ะ
เต้นลมได้ไหมล่ะเต้นแบบไม่ต้องโปรเจกต์
เพลงไม่ร้องดีกว่าเดี๋ยวโดน <laughs> กลัวไปหมดตอนเนี้ย โอเค เราจะไม่พูดชื่อแอปอื่น โอเค เราจะไม่พูดอะไรเลย เราจะพูดแต่สิ่งที่ทุกคนถามละกันอ่ะให้ทุกคนถามอะไรมาก็ได้ค่ะ เมื่อกี้อะไรนะ ห้ามเห็นอะไรนะ เราเลือกเราปัดได้ไหม
ปัดได้
ว้าวว้าวว้าวปัด ไหนอะสาวแล้วปัดแล้วไงต่อ
เลื่อนขึ้นไงค่อยๆรูด
อ๋อ ห้ามเห็นของมีคม ไม่มีค่ะตอนนี้
หน้าเบสคมสุดแล้วค่ะ
มีแต่หน้าเรา <laughs> ที่คม เบสอ่านไม่ทันนะทุกคน ทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะ พี่ชอบกินอะไร พี่ชอบกินโกโก้ค่ะ ชอบมากต้องกินทุกวัน ไม่งั้นไม่มีแรง ห้ามไลฟ์ตอนขับรถ โอเค แล้วนั่งรถได้ปะ นั่งรถต้องได้
นั่งรถน่าจะได้
รีวิวของที่ขาย จริงๆก็จะรีวิวอยู่ แต่ว่าอยากเมาท์มอยกับทุกคนก่อน เรายังไม่เน้นขายของนะคะ วันนี้เป็นวันแรก เป็นเลิกงามยามดี เราจะเมาท์มอยกันก่อน ทำความรู้จักกันก่อนนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จักเบสนะคะ อ่ะเบสจะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ <laughs> ไปเรื่อยเหมือนกันนะ อ่ะ อุ๊ย แอปวืดได้ด้วยอ่ะ
ฮะ
เอฟเฟกต์วืดได้ด้วยอ่ะ
เพราะว่าหลบเหรอหลบหน้าเมื่อกี้
เพราะว่าแบบปัดหน้าเอฟเฟกต์วืดได้ด้วยอ่ะ
อุ้ย
เป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ โอเค พูดแล้วแบบโดนห้ามอ่ะ
พูดไปเลยตามธรรมชาติ
พูดไปเลยแล้วจะโดนไหม พี่เบสได้ตัดปีกจมูกไหมไม่ได้ตัด อันนี้ใช้แอป <laughs> อันนี้เรื่องจริง
ใส่ตะกร้าไว้แล้วต้องโชว์ของขายทำไม
ทุกคน ประเด็นตอนนี้ก็คือมีปัญหา มีอะไรไม่รู้ติดฟันเบสอะแป๊บนึงนะ
แค่โชว์เลย
แล้วเบสจะต้องมาขายลิปอะตลกปะแป๊บนึง มีจริงๆ ไม่ได้โกหก ตายแล้วเราต้องขายลิปแต่มีอะไรไม่รู้ติดฟัน แป๊บนึงนะ ขอแป๊บ อุ้ยเดี๋ยวโป๊อีกยังไง
ออกไปก่อน
แป๊บนึง
อะไรติด
ไม่ออกอะ ในกล้องเห็นไหมไม่รู้แต่เบสเห็น โอเคเรียบร้อยทุกคนต่อ โอเคตอนนี้เรียบร้อยละ ทุกคน เลียวไปปะเราทำอย่างนี้ได้ไหม ทำได้เนาะมันเลียวไปเนาะ
เดียว ไม่เป็นไรเราเป็นคนเปิดเผย